กำเงินมา 200,000 บาท แล้วมาเป็นร้านค้ามิตรแท้โชห่วย เลิศเดี๋ยววันนี้จะพากันมาดูนะคะ ว่าเป็นร้านค้ามิตรแท้โชห่วยอ่ะมันเลิศขนาดไหน ซึ่งน้องก็ต้องบอกเลยนะคะว่าเราของจริงไม่ขิงไม่โม้ Let's go เปิดร้านค้ากับมิตรแท้โชห่วยใดๆก็คือง่ายมากคุณแม่ 200,000 บาทคุณแม่ไม่ได้ให้น้องไม่ได้ให้แมคโครแต่ไปซื้อสินค้าเข้าร้านของคุณแม่เองใดๆก็คือ ปังอ่ะ มิตรแท้โชห่วยของน้องเนี่ยไม่เสียค่าบริการรายเดือน ไม่เสียค่าบริการรายปี ไม่เสียค่าอะไรเลยอะเลิศ ร้านค้ามิตรแท้โชห่วยทุกร้าน จะได้ระบบหลังบ้านด้วย Makro POS และ Makro Ecosystem ช่วยจัดการร้านค้าของคุณแม่ เงินที่เคยหดเคยหายจะหายไป โอ้ย ปังปุริเย่สมาชิกมิตรแท้โชห่วยทุกร้าน จะมีพี่เลี้ยงคอยดูทั้งหน้าบ้านและหลังบ้านไม่ต้องลองผิดลองถูกแบบนี้
และแบบนี้อยากขายดีเหมือนแมคโคร
โทรหามิตรแท้โชห่วยนะคะคุณแม่
โทรหามิตรแท้ช่วยนะครับคุณพี่โทรหามิตรแท้โชห่วยนะครับคุณน้อง
โทรหามิตรแท้โชห่วยนะคะคุณน้อง